สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮาผู้เว้าอยู่นี่ก็ ไอปากออกทวนๆอยู่เนี่ย น้ำหมอกลงแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย เหลียวจนบ่เห็นอิหยังอ้าติ โธ่ บ่ได้แม่นควันไฟควันพื้นเด้พี่น้องเนี่ย หมอก หมอกแห้งอีหลีหรอ ตึสะพอมันเย็นไหมครับ มื้อเช้านี่นะ โอ้ยเย็นๆพี่น้องเอ้ย อืมจริง เฉพาะตุ่มผ้าห่มพื้นเดียวเย็นจ้อยจ้อย ตะเว็นก็ยังบ่ขึ้น ยังเช้าแฮง เฮาว่าสิไปปล่อยงัว ยังเช้าโพด เย็นพี่น้องเย็นสดชื่น สวยๆมานี่แดดเปรี้ยงแน่เนี่ย พี่น้องหลายคู่หลายคนก็อยู่เมือง อยู่นา อาจสิบ่บ่ได้ สัมผัสบรรยากาศแบบนี้เนาะ จั่งใดก็ สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ในเมือง ก็ขอให้ สนุกขอให้มีความสุข กับงาน เฮาผู้อยู่บ้านนอกคอกนานี่ก็ อยู่กับบรรยากาศ อยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียงหนูยามเช้า หว่างทิตย์ก่อนๆผัดหนาว ยังหนาวอยู่ ลมวีวี หาน้ำหมอกลงก็บ่มี บัดอันนี้ผัดปาดพี่น้องเอ้ยหมอกลงแฮง ถือว่า กลางเว็นนี่ สิร้อน แสงแดดเจิดจ้าแล้วเลยเนี่ย หมอกลงแฮงขนาดนี้ พาแต่ปีนี้หากะสิเห็นน้ำหมอกลงแฮง เว้าไปนำนำอันคางคางก็สั่นไปนำพี่น้องเอ้ย <laughs> มันเย็น อุณหภูมิตอนนี้ก็สิประมาณสิบกว่าองศานี่บ่จัก เย็นพี่น้องเย็น ตะเว็นเราก็เริ่มสิขึ้นพี่น้องเอ้ย อืมเขาเจ้าปล่อยเลยเด้งัวควายเขาเจ้า เราก็สิลงปล่อยงัวก่อนพี่น้อง หว่างช่วงหนาวๆนะเราบ่ได้ผูกอยู่ทุ่งเพราะว่า อีโตนงัวน้อย ย้านเพิ่นหนาว ก็เลยเอาขึ้นผูกอยู่เรือน ผูกอยู่อั่นเดินอยู่แคมป์เล้าเราหั้นเด้พี่น้อง ผูกอยู่แคมป์เล้า แดดออกมาแล้วบัดนี้ แสงแรกของมื้อพี่น้องแสงอาทิตย์ แสงตะเวน ขึ้นแล้ว ซุ่มให้หน้า ปล่อยงัวก่อนพี่น้องบัดนี้ป๊อดผู้น้ำหมอก ยังขนัวอยู่ทั้งน่ะ เย็นเย็นเย็นพี่น้องเย็น โอ้ ทะเลหมอก บาดนี้อากาศร้อนแน่อากาศอุ่นขึ้นมาแน่เราก็เลยเอา งัวลงผูกไว้อยู่ทุ่ง อยากให้ ข้าวงามหั้นเด้พี่น้อง ถ้าเราผูกอยู่ทุ่งงัวควายเพิ่น ใส่ฝุ่นให้ ก็งาม เราแก่ลงไปใส่กับเราผูก ใส่ไร่นานี่ ความงามของข้าวสิต่างกันเดะ ต่างกันหลาย เรามาสังเกตเบิ่ง ไร่ใดเราผูกใส่ตอนอันช่วงเกี่ยวข้าวนะ กับเอาขนฝุ่นลงไปใส่นี่ ต่างกันพี่น้องเอ้ยข้าว ข้าวงามต่างกัน ผู้ใดก็กำลังปล่อย อุ้ยเย็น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  โอ้ คนนัวอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นทราย จนในแสงแดดขึ้นมากก็ เริ่ม หายไปดอก เลี้ยวมาแต่เทิงฮอดบ่เห็น ฮอดบ่เห็นงัว มันปกคลุมโดยหมอก โอ้ เป็นขนัวอยู่ บูอมบูอยู่งัวก็เลย ฮ้องหาเจ้าของ ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้พากันขวัดหยังเด้ ฮะ ขวัดหนูบ่สิง หึ หมาไอ้เคยปลอม ปาดโถคันหน้าข่อยบ่ได้หยังแท้ๆยังออกเบิ่งดู อุ้ยพุ่นจุดสิล้มโต ขวัดหนูบ่จัก ปล่อยงัวซะก่อนพี่น้อง งัวหลายแท้พี่น้องสิวะ งัวปลานุ่ยนำพี่น้อง งัวเฮานั่น สองสี่ งัวเฮาน่ะสี่โตงัวเฒ่าแม่สองเอ้ยงัวเฒ่าแม่สามเป็นเจ็ด อันนี้งัวปลานุ่ยนำอันนี้ ก็เลยหลายโต มาปล่อยเพิ่นไปกินหญ้าซะก่อน นั่นลูกบ่ โอ้แกะมือเดียวบ่ได้เด้พี่น้องนี่เฮาปล่อยงัวกันเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึง พากันไปแล้วบัดนี้ เฮาก็ลงมาผูก มื้อนี้เป็นมื้อที่สาม หลังจากที่ อากาศเริ่ม มันเซาลมว่าซั่นซะ อากาศเซาลม เฮาก็เลยเอาลงมาผูกอยู่ทุ่งบัดนี้คันว่าน้ำหมอกก็ลงแฮงเย็นอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนหัวค่ำก็บ่ค่อยหนาวปานใดดอกมันหนาวช่วง ดึกๆช่วงเช้า น้ำหมอกลงแฮง พากันไปกินหญ้าแล้วบัดนี้ ไปพาไปกินหญ้า ยามแลงจื้อคอกจื้อหลักเด้อ พากันมา แถวบ้านเฮานี่ ยามแล้งสิสำบายพี่น้องสำบายสำบายได้จังว่าจังซั่นใช่ปะ งัวบ่ได้เลี้ยงพี่น้องงัวควายเฮาบ่ได้เลี้ยง ยามแล้งฤดูแล้ง เกี่ยวข้าวแล้วนี่เฮาบ่ได้เลี้ยง เฮาสิปล่อยไปเลย แต่ว่าถ้าผู้ใด ปลูกผัง ปลูกผักปลูกมีก็ต้องได้เฮ็ดรั้ว ถ้าผู้ใดสิปลูกหมากพริกหมากพาย ปลูกข้าวโพดสาลีหรือว่า หยังต่างๆก็อย่าต้องได้เฮ็ดรั้ว ถ้าบ่เฮ็ดรั้วงัวกินหมด บ่คือทางบ้านอันที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงอันนี้พี่น้อง เขาเจ้าสิบ่ได้ปล่อยงัวควายเขาเจ้า เขาเจ้าสิได้ผูกได้เลี้ยงตลอดปี บ้านเฮานี่บ่ได้เฮ็ดนาแซง งัวควายก็เลยได้ปล่อย ถ้าสิเฮ็ดก็บ่มีน้ำพี่น้อง บ่ได้อยู่ใกล้ห้วยน้ำลำเซ มีอยู่ห้วยบ่อนเฮาไปตึกแหน่ะ แต่ว่าบ่สามารถเฮ็ดนาแซงได้ น้ำบ่หลาย พอได้แต่ไว้ให้งัวให้ควายกิน แล้วก็ไว้บ่อนหาปูหาปลาหาอยู่หากินเท่านั้น ปลูกผังได้ แต่ว่าสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่พอน้ำ น้ำบ่พอหมด อันนี้ก็ยามเดือนสี่เดือนห้าเฮาลงห้วยก็ยัง ห้วยก็ยังบกเด้ แต่ว่าบ่ถึงขั้นว่าแห้งเบิดดอก น้ำห้วยก็ยังลดบักหลาย บ่อนเคยเพียงคอท่วมหัวก็จน จนแห้งก็มี บางหม่องก็เหลือเพียงหัวขา เพียงขาเพียงหน้าแข้งนี่นะ โอ้ แดดออกมาเลยพี่น้องบัดนี้ แจ่มเลย พู้น อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้แหล้วพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชม ที่ติดตาม และให้กำลังใจเฮาตลอดมาเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืน เฮงๆรวยๆขึ้นกว่าเก่า ปีใหม่ก็พอขอให้พ้อแต่สิ่งใหม่ๆ ขอให้พ้อแต่สิ่งดีๆ อย่ามีแนวใดเข้ามายุ่งในชีวิตเนาะ ขอให้พบเพาะแต่ความเจริญรุ่งเรืองเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง หาเงินหาทองก็ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยอย่าซวยจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี.